ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ Tew D Kwa สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงพาทำบุญนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไหว้พระสามวัดกันค่ะ จะเป็นวัดแถบย่านเทอดไทนะคะ เป็นสามวัดใกล้ๆกันเลยนะคะ โดยที่วัดแรกนะคะ เราจะมาที่วัดนาคปกนะคะ แล้วก็มาลอดโบสถ์แก้คุณไสยมนต์ดำล้างอาถรรพ์ต่างๆได้ด้วยนะคะ เชิญรับชมกันค่ะ วัดนาคปรกนะคะ มีอายุเก่าแก่เกือบสามร้อยปีค่ะ โดยสันนิษฐานการสร้างวัดว่านะคะ ประชาชนชาวบ้านในชุมชนร่วมสร้างกันขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายค่ะ ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะ ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม เจ้าสัวพุก พ่อค้าคหบดีเชื้อสายจีน ได้มีศรัทธาเข้ามาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนาคปรกนะคะ ท่านเจ้าสัวพุกนะคะ ได้อัญเชิญพระพุทธรูปสำริดสมัยสุโขทัยปางมารวิชัย มีพุทธลักษณะที่งดงามอายุเก่าแก่กว่า เจ็ดร้อย ปีเลยนะคะ จำนวนสององค์นำมาประดิษฐานเป็นพระประธานในอุโบสถค่ะ ซึ่งรู้จักกันดีในนามของหลวงพ่อเจ้าสัว และอีกองค์หนึ่งก็คือพระนาคปกค่ะ เมื่อเรากราบหลวงพ่อนาคปกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาทำการลอดโบสถ์กันค่ะ ซึ่งเป็นโบสถ์โบราณศรีอยุธยานะคะ เพื่อล้างอาถรรพ์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตค่ะ รวมถึงเสริมความเป็นสิริมงคล บารมีแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บ โรคเวรโรคกรรม ล้างอาถรรพ์มนต์ดำ เสน่ห์ยาแฝดต่างๆได้ด้วยนะคะ โดยเมื่อเราเข้ามาด้านในกันนะคะ เขาจะมีบทสวดนะคะ เราก็หยิบแผ่นขึ้นมาค่ะ แล้วก็เดินวนรอบโบสถ์นะคะ สามรอบ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำน้ำที่เราหยอดทำบุญเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก่อนทางเข้าค่ะ เอามากรวดน้ำด้านนี้ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็เดินออกมานะคะ ไปกราบหลวงพ่อเจ้าสัวกันต่อค่ะ หลวงพ่อเจ้าสัวนะคะ จะนิยมมากราบไหว้เพื่อขอให้อาชีพการงานประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ ปัจจุบันอุโบสถบันไดพญานาคราชสีขาว ตั้งตระหง่านฟ้าดูเจิดจรัสดั่งดอกอุบลขาวที่กำลังเบิกบานรับแสงอาทิตย์ในยามเช้าค่ะ ทำให้ผู้คนได้สัมผัสถึงความสงบและความสุขเมื่อได้พบเห็น ในปีพศสองห้าห้าเก้านะคะ ทางวัดได้อัญเชิญยกฉัตรมงคลขึ้นนะคะ ตามรูปแบบพระประธานเดิมที่เคยมีอยู่แล้วก่อนบูรณะค่ะ ส่วนภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ เป็นเครื่องไหว้มงคลจีน และภาพพระพุทธประธานบนบัลลังก์มังกรในปัจจุบันค่ะ
มีต้องไหว้ส่งพระราหู
ค่ะ เดี๋ยวต่อมาเราจะไปวัดปากน้ำกันนะคะ แต่ว่าเราจอดรถไว้ที่วัดขุนจันทร์นะคะ เพื่อเดี๋ยวจะมาไหว้พระราหูกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปวัดปากน้ำกันค่ะ เราก็เราก็ลงสะพานตรงเมื่อสักครู่นี้นะคะ จากวัดขุนจันทร์นะคะ แล้วก็จะมีซอยเล็กๆ มีป้ายบอกค่ะ วัดปากน้ำก็คือเป็นซอยแบบนี้นะคะ ทะลุไปก็เป็นวัดปากน้ำแล้วค่ะ ตรงซอยก็มีกาแฟร้านกาแฟร้านชาด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทเอง สั่งเสร็จตรงนี้นะคะ ได้มาแล้วค่ะ มะพร้าวปั่นแบบกับชาเย็นนะคะ ห้าสิบห้า บาทสองอย่าง นัวดีนะ เป็นมะพร้าว
สวัสดีครับอยู่กับคุณ
มากเลย
ด้านนี้ก็เป็นกาแฟสดนะคะ วัดปากน้ำ
โอ้ my god
เพื่อบำรุงการศึกษานะคะ ใครร้อนๆมานั่งเย็นๆสบายๆ อืม ดี ก่อนอื่นเลยเราจะมาสักการะพระมหาเจดีย์มหาราชมงคลก่อนนะคะ พระมหาเจดีย์ที่นี่นะคะ มีความสูงถึง แปดสิบ เมตรค่ะ โดยชั้นที่ห้านะคะ ซึ่งเป็นชั้นบนสุดจะเป็นเจดีย์แก้วสีเขียวมรกตที่จำลองมาจากพระมหาเจดีย์องค์ใหญ่ สร้างจากกระจกที่มีความหนา หนึ่ง เซนติเมตร และแกะสลักด้วยมือนะคะ นำมาซ้อนกันจำนวน แปดร้อย ชั้น พื้นเพดานโดมนะคะ มีดวงดาวสีและขนาดต่างๆ เป็นศิลปะการรังสรรค์ของฝีมือช่างชั้นสูงเลยนะคะ และด้านในยังมีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะสวดมนต์นะคะ ที่เขาจะมีแผ่นพับวางไว้ให้ค่ะ แล้ววนรอบเจดีย์กันนะคะ สามรอบค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาขอพรกันนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูบรรยากาศด้านนอกกันบ้างนะคะ ด้านนอกก็สวยงามค่ะ จะเห็นด้านหลังของพระพุทธธรรมกายเทพมงคลนะคะ หรือพระใหญ่ค่ะ โดยมีขนาดใหญ่สูงถึง หกสิบเก้า เมตร เท่ากับตึก ยี่สิบ ชั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราลงจากเจดีย์ไปชมด้านหน้าของพระใหญ่กันดีกว่าค่ะพระพุทธธรรมกายเทพมงคล เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิเกศดอกบัวตูม ขนาดใหญ่สูงถึง หกสิบเก้า เมตร สร้างตามนิมิตของหลวงพ่อสด ต่อไปเราไปไหว้พระราหูกันที่วัดขุนจันทร์นะคะ วัดขุนจันทร์นะคะ เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะคะ โดยจะมีศิลปะไทยผสมผสานกับศิลปะพม่านะคะ โดยที่ขึ้นชื่อและผู้คนหลั่งไหลมานะคะ ก็คือจะมาไหว้พระราหูค่ะ ขั้นตอนนะคะ เริ่มแรกเราต้องสักการะหลวงพ่อใหญ่ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็นำของดำนะคะ มากล่าวถวายแก่พระราหูค่ะ โดยที่วัดจะจัดการสวดนพเคราะห์พระราหูนะคะ ทุกๆเดือนเลยค่ะ ตามแต่ตารางวัดที่จะแจ้งไว้ที่เพจของวัดนะคะ ที่นี่จะมีจัดเป็นชุดถวายพระราหูนะคะ เป็นของดำแปดอย่างค่ะ ปกติวันธรรมดาจะอยู่ที่ชุดละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ แต่ถ้ามีวันสวดนพเคราะห์ก็จะอยู่ที่ชุดละ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ เมื่อเราไหว้เสร็จแล้วเราก็มุดไปใต้ฐานพระราหูนะคะ เพื่อแปะทองและขอพรท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ